อาจารย์ถามหน่อยสิคะตอนที่ตัดสินใจไปเริ่มต้นใหม่กับอาชีพนั้นไปเลือกทำเลเลือกอะไรยังไงคะขายอาหารเนี่ย
ก็เผอิญที่ตรงนี้มันขายสับปะรดอยู่แล้ว มันก็เป็นที่ทางเข้า
เป็นตึกแถวหรือเป็นอะไรคะ
เป็นแผงธรรมดาหน้าคอนโดที่ตัวเองอยู่อะค่ะ
อ๋อค่ะ
มันไม่ต้องเดินออกมาจากพ้นประตูก็เจอร้านเลย
อ๋อแสดงว่าทุกวันนี้ก็อยู่คอนโด
อยู่คอนโดค่ะ
เสร็จแล้วก็เดินลงมาข้างล่างก็มาทำมาหากินเลยโอ้ก็สะดวกดีนะคะไม่เสียค่ารถ
ค่ะ มันไม่มีจ้ะมันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
เมล์ นี่คือร้านใช่ไหมคะร่มสีส้มเนี่ยเหรอคะโอ้นี่ป้าคนนี้ใครคะ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวตายแล้วแหม่มเหรอคะตายขอประทานโทษนะคะโอ
<laughs> วัน้นี้ไม่ได้ใส่หมวกเอาหมวกไปซักปกติต้องมีหมวกสวย
ย เดียนไม่คิดจะมีดาราหน้าสดได้ขนาดนี้นะคะหน้าสดมากเลยแป้งเปิ้งไม่โบ๊ะเลยนะคะ
<laughs> ไม่ค่ะไม่มีเวลาค่ะ
โอ้ก็ใช้กระทะดีมีสกุลเหมือนกันนะคะ
<laughs> ทุกคนลูกค้าบอกว่าไม่เคยเห็นแม่ค้าคนไหนใช้กระทะแบบนี้
อย่านะ โอ้ตายแล้วขอโทษนะคะมัดหัวผมทรงน้ำพุด้วยนะคะเรียกไม้กวาดนะคะอยู่ตั้งแต่ทำตั้งแต่เป็นเด็กนะคะ
<laughs> จ้า
โอ้เหน็บได้เถิกอลาอลามมากเลยนะคะ
<laughs>
แล้วก็ยืนผัดตรงนี้ขายตรงนี้โอ้นี่ไงใส่กล่องโฟมอู้กล่องใหญ่นี่ไม่ใช่กล่องเล็ก
ค่ะ 40 บาทอะค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
มีบ้างไหมคะสั่งไข่ดาวทำไข่เจียวเป๊ะเป๊ะเลอะเลอะอะไรมีไหมคะ
ไม่มีค่ะมีแต่บางทีผัดกะเพราไม่มีกะเพรา
โอ้หนักนะคะ หนักนะคะ
<laughs> อย่ามา
สั่งผัดกะเพราหมูอ้าวกูลืมใส่หมูอะไรเยอะนะคะ
<laughs> เอาไม่มี ถ้าชวนคุยปั๊บเดี๋ยวต้องขาดอะไรสักอย่างเลย
เหรอคะลูกค้าส่วนใหญ่เป็นขาจรที่เขารู้ว่าเราเป็นดาราหรือเปล่าหรือขาประจำแถวนั้น
ค่ะต้องอย่าง ตอนนี้เป็นขาประจำแล้วจะเป็นพวกที่อยู่ในตึกอะค่ะ
เหรอคะเขารู้ไหมว่าเธอเป็นดารา
ค่ะ รู้ค่ะรู้
เหรอ
เขาก็ยังแบบว่าพี่ยังสวยอยู่เลยนะพี่ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็จะแบบส่วนใหญ่จะดีแล้วก็จะเป็นพวกคุณป้าบางทีเดินมาจากตึกอื่น
เหรอคะ
มาดู
แล้วไปเอาความรู้ในการทำกับข้าวอันนี้มาจากไหนล่ะ
อันนี้ต้องให้ที่บ้านเลยค่ะเพราะที่บ้านเนี่ยจะสอน
เหรอ
คือลูกหลานเยอะก็จะเรียกมา
อืม
ให้ดูว่า ทำกะเพราเป็นแบบนี้นะแกงส้มเป็นแบบนี้แล้วก็ไปต่อยอดกันเอาเองก็บวกกับมันเป็นคนชอบ มันเป็นคนชอบที่จะทำ
ดูหุ่นเธอแล้วดูท่าทางแล้วฉันว่าเธอน่าจะเป็นคนทำกับข้าวได้อร่อยโงหัวไม่ขึ้น
ก็มีแฟนก็หลงนะคะ แต่มันหลงไปตอนนี้ลืมให้แผนที่มันยังกลับมาไม่ถูกเลย
ค่ะ ค่ะเดียนเข้าใจว่าแต่ว่าให้แผนที่นะคะเดียนก็สนใจเผื่อคุณผู้ชมชมรายการคนดังนั่งเคลียร์อยากไปเป็นกำลังใจไปนั่งคุยเมาส์มอยกับคุณแหม่มร้านอยู่ไหนล่ะ
ร้านอยู่เมืองทองธานีค่ะตึกพาพี
เมืองทองมันดงใหญ่นะยะ
มันจะมีอยู่ 14-15 ตึกเองค่ะ
แค่นั้นก็เดินขาห้อยแล้วนะคะตึกไหน
อ๋อ P2 ค่ะ
RP2 คุณผู้ชมเจ้าขาชื่อร้านอะไร
ไม่มีชื่อร้าน
อ๋อเดี๋ยวสรรพากรจะเก็บเงินใช่ไหมคะ
อ๋อ มันยังไม่ได้มันเป็นแค่แผงแต่เพื่อนน่ะเขาปริ้นมาติดไว้ให้ชื่อร้านเยแหม่ม
อ๋อก็โอเค ร้านยายแหม่มนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาตึก P12
P2 ค่ะ
อ่ะ P2 นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเดี๋ยวพูดผิดนะคะอยู่มีอะไรที่มีอะไรให้ดูเป็นสัญลักษณ์ใกล้ๆไหมคะใกล้ปั๊มใกล้วัดหรือใกล้อะไร
เดี๋ยว ไม่มีค่ะว่าตึกมันจะเหมือนกันแต่ว่าแต่ทางเข้ามันจะอยู่อันทางเข้าตึกเลย
สระมีสระมีบ่อมีสนามแบดสนามเทนนิส
ไม่มี อ๋อตรงข้ามไปสนามกีฬา
ตรงข้ามสนามกีฬาของเมืองทองคุณผู้ชมเจ้าค่ะ
ถามวินมอไซค์ก็รู้หมดอะค่ะเพราะว่าตึก P2 อยู่ไหนแค่นั้นนะ
อ๋อค่ะ เจ๊แหม่มนั่งเป็นประจำมอเตอร์ไซค์รู้จักหมดวินเลยค่ะเรียบร้อย
เพราะหนูก็นั่งใช้บริการมอเตอร์ไซค์ทุกวันไปตลาด
แล้วก็บางทีก็ให้มอเตอร์ไซค์มันไปส่งอาหารให้ด้วย
ไม่ค่ะมาเวลาไปซื้อของให้เขาแบกมาก่อนรอบหนึ่ง
อ๋อแล้วมี Delivery ไหมคะใครสั่งแล้วยกโทรศัพท์มาแล้วก็ส่งเนี่ยมีไหมคะ
ไม่ตอนนี้ไม่ส่งค่ะสั่งแล้วลงมาเอาเอง
อ๋อไม่ใช่ค่ะพูดถึงที่นอกเมืองทองอะค่ะ
อ๋อ เขานั่งรถมาเอาเอง
อ๋อ
เขาไม่
แล้วเธอจะมี Delivery ไหมอย่างเช่นใครอยากจะกินฝีมือคุณแหม่มยกโทรศัพท์จ่ายเงินมาก่อนเลยแล้วก็มอเตอร์ไซค์วิ่งไปอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มี อ๋อแล้วใครจะจ่ายค่ามอเตอร์ไซค์อ่ะจ๊ะ
ก็คนกินต้องจ่ายสิคะบวกค่าวิน 50ค่ะ80ค่าส่งเขาทำอย่างนี้กันนะ
โอ้ โอ้โอ้ไอเดีย
อุ้ยผัดมือเป็นระวิงเลยเธอรับสมัครพนักงานล้างจานหั่นผักเพิ่มไหมคะ
จ้ะจ้ะ ไม่เป็นไรยังงกทำเองได้อยู่
เรียนไม่เข้าใจความสมถะและพอเพียงของแม่นางเอกคนนี้เลยนะคะภาษาจะไปช่วยฟรีฟรีนะคะ
เชิญเลยค่ะ
ขอฟรีเอาเลยค่ะเก๋มากเลยนะคะใช้ได้เลยชีวิตลำบากมากเลยเห็นว่าต้องตื่นตั้งแต่ตีสองตีสามตีสี่อะไรอย่างนั้นน่ะ
ค่ะคือเราเป็นคนที่ นอนน้อย
อืม
อย่างเมื่อคืนก่อนมานี่ก็ไปนอนวันจันทร์หยุดก็จะนอนไปเผลอนอนเกินครึ่งชั่วโมงเมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลย ก็มาก็
ทำไมนอนเกินครึ่งชั่วโมงก็มีเรื่องแล้ว
ถ้านอนกลางวันนะคะแล้วกลางคืนมันจะไม่นอนเมื่อคืนเที่ยงคืนก็ยังไม่หลับตื่นเต้นจะได้มาเจออาจารย์ด้วยมั้ง
เดียนคงเชื่อนะคะ
ไม่นอนเลยอาจารย์
เดียนจะเชื่อค่ะ
อ่า
นะคะเพราะเดียนเองไม่ต้องไปเจอใครเดียนก็ไม่นอนเหมือนกันค่ะอีพวกวัยทองอะค่ะกลางค่ำกลางคืนตื่นทุกชั่วโมงเลยเป็นไหม
ใช่ตื่นมาไม่รู้ทำอะไรเมื่อคืนพอตี 2โมโหไม่นอนใช่ไหมหุงข้าวเลยกวาดบ้านถูบ้านเตรียมของตี 5:30 ลงข้างล่างเลย
เดียนก็นั่งเล่นเน็ตอะค่ะ
อ๋อพอดีแชท
แชทส่องกล้อง ยามวิกาลมันก็เพลินไปอีกแบบหนึ่งนะคะแหม่มใช้เงินใช้ทองที่หาได้บ้างไหมกับความสุขส่วนตัว
<laughs> ตอนนี้แทบไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่ามันยังไม่พอให้เอื้อ
ไม่มีเวลาไปหรือไม่มีเงิน
ปัจจัยยังไม่เอื้ออำนวย ยังไม่เอื้ออำนวยพอเพราะว่ามันยังมีภาระที่เราจะต้องค่อยๆทำ แต่ตอนนี้ถ้าอยากไปก็คือกลับบ้าน มันได้ไปอยู่กับหลาน
เหรอคะ แล้วก็เข้าห้างก็แค่ซื้อผักซื้อหญ้าเข้าร้านจบ
เข้าห้างตอนนี้ที่จะเห็นหน้าบ่อยสุดก็แมคโครโลตัสค่ะ
อืม
มีอยู่แค่นั้นแล้วก็ตลาดรวมใจเมืองทอง
ฉันถามอะไรแหม่มตรงๆได้ป่ะ
<laughs> ได
หมูห้มากาไก่ไข่เคยอะไรมันก็ขึ้นราคาหมดเธอขายอาหารตามสั่งทุกวันนี้ยังพอมีกินมีใช้ไหมกำไรเปล่าถามจริง
ก็มีได้หยอดกระปุกเก็บไว้เวลาเผื่อ เจ็บป่วยหรือเผื่อเงินฉุกเฉินก็ยังพอมีบ้าง
เหรอคะ
ค่ะยังได้อยู่
แล้วเธอเก็บเงินไป แบบผ่อนหนี้คืนเข้าไปได้บ้างไหมอะ
ก็ได้ลดไปทีละตัวละตัวค่ะอาจารย์
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติมีคนในวงการบันเทิงเขาอยากติดต่อเธอกลับมาเล่นอะไรอีกแหม่มจะมาไหมล่ะ
ก็ถ้าเขารับในสิ่งที่เราเป็นได้ผมก็เล่นนะเพราะว่ามันเป็นอาชีพเรา
ทำไมเธอชอบพูดรับในสิ่งที่เราเป็นเธอเป็นอะไรฉันยังไม่เห็นเธอเป็นฉันเป็นได้ระยำกว่าเธอตั้งเยอะเลยนะ เนี่ยเน่าหมดเลยตั้งแต่หน้ายันสังขารเดียนยังอุตส่าห์กัดฟันมาหาเงินเลยค่ะ
อื
เธอเก่งกว่าฉันเธอสวยกว่าเธอมีผลงานเจิดจรัสในอดีตเยอะแยะเธอไปคิดอะไรเยอะไปหรือเปล่าแหม่มมา
ม ถ้าขี้เหร่แล้วชีวิตดีกว่านี้ยอมขี้เหร่ แต่ถ้าสวยแล้วชีวิตมันดูแย่มัน
แหม่มคะอาจารย์จะพูดอะไรให้ฟังอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวถ้าเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราก็พูดว่าเราลำบากเราตื่นมาตอนเช้าเราก็จะพูดทั้งวันทั้งวันเลยว่าเรายังมีหนี้เราไม่สวยเราอ้วนเรามีปัญหาชีวิตเราก็จะจมปักอยู่กับสิ่งเหล่านี้รอบตั่วเราหมด
ใช่ใช
ถ้าเธอพูดถึงสิ่งดีๆในตัวเธอบ้างเธอจะเป็นคนที่เกิดมาแล้วเธอโชคดีกว่าคนอีกจำนวนล้านล้านคนบนโลกใบนี้
แต่ทุกวันนี้มันตื่นมามันเปิดหน้าต่างแล้วก็บอกวันนี้ต้องดี
ดีเธอไม่ต้องพูดเลยมันดีอยู่แล้วเพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าพระเจ้าจะให้แต่สิ่งที่ดีๆกับเรา
มาพูดทุกวัน ก็บอก ใช่
ความคิดที่ไม่ดีมันจะสลายไปเพราะข้างในตัวเราผลักแต่ความดีความเชื่อมั่นในตัวเองออกมาเยอะๆสิ่งไม่ดีมันจะถูกทำลายไปด้วยพลังจิตของเธออันนี้ฉันก็พยายามเปิดหนังสืออ่านนะมีหนังสือเล่มหนึ่งเขาสอนเดี๋ยวนี้ฉันเดินอู้ฉันสวยอู้ฉันเก่งวันนี้ฉันต้องประสบความสำเร็จฉันก็พูดของฉันแล้วฉันก็เป็นจริงตามปากฉันทุกอย่างเลย
เห็นไหม เอาไปใช้บ้าง
แหม่มเธอต้องเอาไปใช้บ้างเลยนะคะทีนี้ถามเธอหน่อยสิ จากอดีตนางเอกจากคนมีสตังค์มีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนฝันแวบเดียวเธอกลับมาเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งชีวิตมันกระโดดผกผันสักขนาดนี้มันเกิดจากอะไรแหม่ม
ถ้าจะพูดก็คงเกิดจากตัวเองในช่วงที่ช่วงวัยรุ่นที่เราไม่รอบคอบเรา วางชีวิตและการคบคนที่ส่วนหนึ่งก็ไม่ได้ชักชี้นำให้เราไป ในแบบนี้แบบนี้เรามาค้นพบทุกอย่างด้วยตัวเราเองว่าเราควรจะเดินแบบนี้ มันโทษตัวเอง
อืม
มันไม่มีความรอบคอบแต่ถามว่าณปัจจุบันสายไปไหมไม่สาย
อืม
ไม่สายที่เราจะไปแก้ไขไอ้จุดที่เราเคยพลาดเราอยากไปทำในจุดที่เราไม่เคยอยากทำแล้วเราก็ทำให้มันดีขึ้นถึงมันอาจจะลบล้างกันไม่ได้แต่ก็ได้ทำ แล้วก็
อืม
บอกตัวเองว่า ถ้ายังมีแรงก็ต้องทำ ตายก็ฝังยังก็สู้ต่อไป
อือหือตายก็ฝัง
ยังก็สู้
ยังก็สู้ คุณผู้ชมเจ้าขามีคนเขาบอกนะคะ ว่าเกิดมาชาตินี้ไม่มีทางเลยที่เราจะเข้าใจจิตใจคนอื่น เป็นไปไม่ได้ และเราก็จะเป็นไปไม่ได้ และไม่มีทางประสบความสำเร็จ ถ้าเราไม่ชนะใจตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ วันนี้แหม่มทำได้ครบ ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับ แค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับ ข้างล่างนี้ไง รับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันที รวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วย กดเลยครับ กด กดสิ เร็ว กด